บรรยากาศงานเชิญยิ้มเชิญอร่อยวันแรกรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้โห ตกใจสิเธอ จะบ้าบอคอแตกไม่คิดว่าจะชั่วโมงเดียวนี่ชุดที่2แล้วเนี่ยนี่5กิโลหมดไปแล้วปั๊บเนี่ยเพิ่งลงไปทำชุดที่2มาแล้วเนี่ยแล้วร้านค้าทุกร้านค้าพี่น้องชาวเชียงใหม่มาตอบรับดีมาก ไม่ว่าจะเป็นคุณชายหมูกรอบหมูย่างเมืองตรังในเกาะมา ผมมาครั้งที่แล้วก็ไม่ผิดหวัง ขายกันไม่ทันจริงๆนะไม่ได้นั่งปัดแมงวันนะมือไม่ระเวงนี่คือคนเยอะจริงๆมากันเยอะจริงๆวันนี้วันเนี่ยแล้วอยากจะบอกว่านอกจากอาหารที่อร่อยแล้วนะครับยังมีอาหารตาที่มีความสุขเสียงหัวเราะวิลล่าคาเฟ่จะกลับมาอยู่บนเวทีนี้อีกครั้งหนึ่งตลกทุกวัน7วัน7งาน7วันมีตลกยันผมบรรยากาศคาเฟ่ย้อนกลับมาอยู่ในห้างท่านจะได้ดูตลกท่านจะได้นึกถึงตลกคาเฟ่ก็มาดูได้ที่เซ็นทรัลแอร์พอร์ตแห่งนี้ทุกคนมีความสุขขอบคุณพี่น้องชาวเชียงใหม่ทุกท่านครับ
ครับ
อยู่ถึงวันที่30นะครับมาลืมอย่าลืมนี่ขนมจีนน้ำยากะลาเป็ดเชิญยิ้มซาลาเปาหมูย่างเมืองตรังอยู่ตรงโน้นครับผม
ชุด ครับ ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
บ๊ายบาย